สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับอยู่กับผมครับโต้งฟางซิ่งครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบครับ สิบกรกฎาคมครับเด้อ บรรยากาศครับฝนตกครับมาสองสามมื้อแล้วครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งอีกหนึ่งปัญหาครับหนึ่งหนึ่งปัญหา อ่า เอ็ม เอฟ หนึ่งสองสี่ครับเป็นหยังขนมกรงแตกเอ่อ ร่างลูกเบี้ยวแตกครับนี่เกิดจากหยัง ลูกปืนแตกครับเด้อลูกปืนลาวครับลูกปืนลาวลาวหนวดกุ้งนี่ครับนี่อ่าที่เป็นแบบนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ อ่าที่เป็นลักษณะนี่ลูกปืนอยู่อยู่ใส่หน่อยเนาะนี่นี่ครับเป็นลูกปืนที่ซื้อมาใหม่ แต่ว่าตลับที่แตก แตก แตกก็คือว่าแตกแล้วก็เฮ็ดให้ไปสีครับ สีนั่นปั๊บ ปุ๊บ ก็ไปสีรางลูกเบี้ยวครับสีรางลูกเบี้ยวก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้แตกแล้วครับนี่นี่นี่ขนมก็ที่กลมกลมก็ที่แตกนี่ลักษณะ แตกก็ที่บะประมาณนี้ครับนี่ นี่อ่า แตกก็ที่ประมาณนี้ก็ ก็เสียหายแน่ครับเสียหายแน่เป็นธรรมดาครับก็ก็เกิดอาจจะเกิดจากการสึกหรอครับสึกหรอว่าอย่างนี้ครับนี่นี่ว่านี่ที่ผมเคยบอกครับเนาะว่า พยายามเช็คครับพยายามเช็คแต่ว่าก็อยู่นำพื้นที่นำเด้อ อยู่นำพื้นที่พร้อมก็ แต่ละพื้นที่บ่คือกันครับเพราะว่ามาเขตนี้เขตนี้เป็น เขตของปักธงชัยครับก็ ก็พื้นที่บ่เรียบครับ พื้นที่บ่เรียบเฮ็ดให้กระโดกกระเดกกระโดกกระเดกครับก็ การทำงานของตัวนี้ก็อาจจะทำงานหนักกว่าเก่าครับหนักกว่าเก่าเฮ็ดให้สึกหรอหลายกว่าเก่าครับนี่นี่ก็ นี่ก็ หลังจากที่ใส่ครับประกอบเรียบร้อยครับประกอบเรียบร้อยแล้วถอดออกมาครับเด้อถอดออกมาเราก็ให้มีบูทครับให้มีบูทนี่นี่อันนี้จะเป็นบูทเหล็กครับเป็นบูทเหล็กของเขา เป็นบูทเหล็กอ่า อ่าบูทเหล็ก ราวหนวดกุ้งครับ บูทเหล็กราวราวหนวดกุ้งใส่กล่องกล่องเพิ่นอยู่ใส่นอกเนี่ยเนาะ ก็นี่ครับใส่แต่ว่านี่ผมหัง หังเปลี่ยนเป็น เป็นบูททองเหลืองครับเด้อบูทเหล็กมันย่านมันกัดครับย่านย่านมันกัดเผา อ่าการสึกหรอก็สิหลายกว่าเก่าก็เลยต้องใส่เป็นบูททองเหลืองครับนี่ก็อัดตีเข้าไปครับนี่ก็รอแค่ประกอบตอนนี้ก็ไล่ครับไล่ ไล่ ก็จะมีการซ่อมครับซ่อมน็อตกุ้งครับตัวไหนที่มันบ่ดีตัวนั้นที่มันก็ อ่าเสียหายก็ถอดออกมาครับถอดออกมา ก็ นี่ก็จั่งที่ผมบอกครับว่าเป็นหยังคือว่าซ่อมเทื่อหนึ่งก็ อาจจะเป็นเทื่อละหลักหลักหมื่นครับเด้อหลักเจ็ดแปดพันหลักหมื่นอันนี้คือว่าอ่าซ่อมเองครับซ่อมเองก็บ่มีค่าช่างครับค่าช่างบ่มีก็เลยต้องเสียค่าอะไหล่ครับค่าอะไหล่ตัวหนึ่งก็บ่ปานใดครับบ่ปานใด แต่รวมๆแล้วก็อยู่ที่ก็แล่นสองมื้อครับ แล่นไปแล่นมาแล่นซื้อนั่นซื้อนี่ก็สองมื้ออะไหล่ก็ไปซื้ออยู่อ่า พี เอ็ม โชคชัยยนต์ น่าน่าน่าจะแม่นครับ พี เอ็ม โชคชัยยนต์อยู่อยู่ที่อำเภอพิมายครับอำเภอพิมายเพราะว่า ผมก็ต้องแล่นไปที่ พื้นที่ที่ใกล้ที่สุดครับใกล้ที่สุดของปักธงชัยก็ลงไปที่ พี เอ็ม โชคชัยยนต์ครับโชคชัยยนต์ราคาก็ ราคาก็คือว่า โอเคอยู่ครับโอเคก็ราคาครับก็บ่ถึงกับแพงครับเด้อ บ่บ่ถึงกับแพงครับตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ สามพัน ตัวนี้ก็ พันห้าร้อย ครับตัวนี้ก็ พันห้าร้อย ครับก็คือว่านั่นแล้วก็ลูกปืนก็ตลับละ สองร้อย ครับนี่ลูกปืนตลับละ สองร้อย ลูกปืนตลับละ สองร้อย แล้วก็ซื้อมา สิบ ตลับครับซื้อมา สิบ ตลับ ตัวนี้ก็ตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ก็คือว่า สเปรย์ไว้ครับเอาเอามาสเปรย์ไว้ก็ คือเก่าครับเด้อนี่คือว่าการระวังครับข้อควรระวัง สำหรับเอ่อ ในสายแมสซี่ครับ บ่ว่าสิเป็นรุ่นใดรุ่นอื่นรุ่นใดคือกันครับก็ รางลูกเบี้ยวครับรางลูกเบี้ยวก็ อาจจะมีเป็นลูกปืนครับลูกปืนก็เป็น หกสองสองศูนย์หนึ่งครับหกสองสองศูนย์หนึ่งก็ที่เป็นลูกปืนตัวหนาครับก็ตัวหนา มันได้เฮ็ดให้เฮามันได้เฮ็ดให้ลูกปืนตกรางน้อยน้อยน้อยนะครับเด้อ น้อยนะครับนี่ก็คือว่าเป็นการบอกกล่าวครับบอกกล่าวกันแล้วก็นี่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วก็คือว่าประกอบก็แค่ประกอบใส่ครับตอนนี้ก็คือว่าถอดออกมาก็มีการซ่อมแซม นิดหน่อยครับนิดหน่อยก็เสียหายนิดหน่อยครับ แล้วท่านี้ก็สิประกอบประกอบเสร็จแล้วก็ต้องรอครับรอหลังจากที่ อ่าฝนฟ้าครับเด้อฝนฟ้าก็ส่งสิตก ก็เลยต้องรอพายุออกพุ่นครับจั่งค่อยสิได้อัดอัดอัดอีกทีหนึ่ง เอาละครับเด้อสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากไว้ครับฝากไว้แหน่สำหรับผู้ที่ ใส่ เอ่อบ่ว่าจะเป็นเครื่องอัดรุ่นใดครับเนาะก็พยายามครับเบิ่งครับว่า เอ่อ ตัวนี้ก็สำคัญครับสำคัญก็เป็นลูกปืนครับลูกปืนลาวหนวดกุ้งครับลูกปืนลาวหนวดกุ้ง ก็ขยันเปลี่ยนครับเด้อขยันเปลี่ยนก็พยายามเบิ่งครับพยายามเบิ่งเพราะว่าก่อนก่อนทำงานก็เฮาก็ส่องเบิ่งครับก็อาจจะส่องมาอาจจะเห็นอยู่ครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิแตกตอนใดเนาะแต่ว่าก็พยายามเบิ่งทุกเบิ่งทุกมื้อครับเด้อครับ พยายามเบิ่งทุกมื้อครับนี่สำหรับคลิปนี้แล้วก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ